บรรยากาศการเดินทางช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ เลิกจากงานแล้วครับ ก็จะเดินทางไปที่อยุธยานะครับ ไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางอยุธยานะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วครับใกล้ฮอดวัดแล้วเนาะครับ หาหม้องจอดรถก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้อง ผู้คนที่ว่ามาท่องเที่ยวชมวัดไชยวัฒนารามครับค่ำคืนนี้เนาะมาหลายอยู่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของการมาจอดรถนะครับ พี่น้อง ที่แรกครับเขามาจากปากซอยครับ เห็นรถเงียบๆนึกว่าบ่ค่อยมีผู้คนมาหลายนะครับ แต่ว่าเขามาข้างในคึกคักหลายนะครับ พี่น้องของของค่ำคืนวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาฮอดข้างวัดไชยเลยครับท่านก็มาแวะอุดหนุนป้าป้านะครับ ครับจะเป็นยามค่ำคืนครับ อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามครับครับคนหลายหลายครับพี่น้อง มาเที่ยวชมมาเนี่ย
พี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง ที่แรกเข้ามาครับนึกว่าเงียบเนาะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีรถครับ ตั้งแต่ปากซอยครับบ่ค่อยเห็นรถนะครับก็เข้ามาคนหลายครับ
บัตรเข้าชมนะครับ ที่อยู่ภายในวัดไชยวัฒนารามนะครับ คนมาวันนี้ครับก็หลายอยู่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงวันวันเสาร์ครับวันนี้ก็วันเสาร์ช่วงเย็นนะครับ ที่ได้มาเที่ยวชมนะครับครับแล้วก็จะเป็นร้านชุดไทยนะครับ ที่อยู่ฝั่งขวามือครับ ก็เป็นร้านเช่าให้กับนักท่องเที่ยวได้เช่าสวมใส่มาเที่ยวชมวัดไชยวัฒนารามครับคนมาเที่ยวชมหลายนะครับเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของยามค่ำคืนครับ ที่ได้มาเที่ยวชมอยู่ที่วัดชัยครับ วัดไชยวัฒนารามครับครับก็มาหาซื้อบัตรเข้าชมครับภายในวัดไชยวัฒนารามครับก็จะเป็นป้อมที่ว่าเป็นขายจำหน่ายจำหน่ายบัตรครับไปพี่น้องจะพาไปชมภายในวัด นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืนครับที่วัดไชยวัฒนารามครับ งดงามหลายครับ เพิ่นประดับประดาด้วย ไฟนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนครับที่ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศยามเที่ยงครับวันนี้ก็ มีโอกาสมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ
จะไปตลาด
ครับ ไป ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ก่อนครับ ภาพจำลองครับที่ เป็น ภาพจำลองภายในวัดชัยนะครับ
เบิ่ง เบิ่งภาพจำลองครับ แต่ก่อนน่าจะงดงามหลายครับ เพราะว่า สภาพสมบูรณ์แต่ก่อนครับ น่าจะงดงามหลายนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ เพิ่นก็ประดับประดา ไฟตามต้นไม้นะครับ สร้างบรรยากาศความ สวยงามภายในสถานที่อุทยาน วัดไชยวัฒนารามนะครับ มาเบิ่งครับ โอ้ มีที่พี่น้องเพิ่นสวมใส่ชุดไทยนะครับพี่น้อง งดงามหลายครับ
ครับพี่น้องครับเพิ่นใส่ชุดไทยนะครับ หลายครับที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวชมครับ ได้ สวมใส่แล้วก็ชมบรรยากาศ ภายในวัดยามค่ำคืนครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของเด็กๆครับเพิ่นได้มาเล่นชุดไทยครับ ที่ได้มาเล่น บรรยากาศภายในวัดชัยครับ ครับพี่น้องหลายครับที่ว่าเพิ่นได้มาเที่ยวชมครับค่ำคืนนี้นะครับเพิ่นก็ทยอยมา เรื่อยๆนะครับที่ บรรยากาศงดงามหลายครับช่วงค่ำคืนนะครับ
เก็บไปให้ เธอจะเพียงแค่ปล่อยให้ใจตะเลิด
บรรยากาศยามค่ำคืนครับอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามครับงดงามหลายเนาะครับพี่น้อง คลิปที่แล้วครับที่ได้มาเที่ยวชมครับก็จะเป็นคลิปช่วงกลางวันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนของวันเสาร์นะครับ
นักดนตรีพร้อมยังลูก
ก็จะเป็น
ตั้งใจขี้มูกกันแล้วนะ
บรรยากาศของการเดินทางมาเที่ยวชมของพี่น้องครับที่เพิ่นได้
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเดี่ยวระนาดกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
สวมใส่ชุดไทยครับที่มาเที่ยวชม
มีคนขอมาเราก็จัดให้เนาะ
วัดไชยวัฒนารามครับเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันหยุดหลายๆท่านนะครับเพิ่นก็ได้มาเที่ยวชม
เขาบอกว่าทำไมร้องเก่งจังเลยอยู่ปไหนนะลูก ปสี่ค่ะ
ของค่ำคืนวันเสาร์นะครับ
อยู่ปสี่จริงๆนี่คุณครูยังเดี่ยวระนาดไม่ได้เลยนะเนี่ยนี่ขี้โม้ยังไม่ได้เลย
บรรยากาศคึกคักหลายนะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปฟังรับรับฟังเด็กคนนี้เดี่ยวระนาดกันดูอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยค่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศแถววัดชัยนะครับ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะครับค่ำคืนนี้ครับพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวชม ความงดงามภายในวัดไชยวัฒนารามครับยามค่ำคืนครับ ก็จะเป็นการท่องเที่ยว ก็จะเป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
สมัยแต่ก่อนนะครับน่าจะงดงามหลายเนาะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ำคืนนี้เนาะครับโอ้สุดยอดหลายนะครับ
มานี้ใช่ไหม
สำหรับค่ำคืนนี้ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเพิ่นก็ เบิ่งแล้วก็ทุกคนครับก็มีความสุขหลายครับที่ได้เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศ อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับยามค่ำคืนครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ได้เปิดให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็พี่น้องได้มาชมบรรยากาศความสวยงามยามค่ำคืนครับ เพิ่นก็เปิดให้ให้รับชมฮอดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มนะครับ นานๆที่เขาได้เปิดให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ฮอด วันงาน มรดกโลกครับอยู่ที่อยุธยาเนาะครับ เพิ่นก็จัดวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกหก นี่เนาะครับ ก็จะเป็นการจัดงานที่ใหญ่โตหลายนะครับเพราะว่า บริเวณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครับ บริเวณ วัดราชบูรณะหรือวัด เอ่อวัดพระธาตุหยังซี้นะครับ เพิ่นก็ได้จัดกางเต็นท์แล้วนะครับ แล้วก็บริเวณ ข้างๆวัด เอ่อพระรามแล้วก็วัดศรีสันเพชรครับ เพิ่นก็ได้ จัดวางกางเต็นท์ไว้แล้วครับ เพราะว่า เพิ่นก็ใกล้ฮอดงาน มรดกโลกแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว อยุธยานะครับ พี่น้องที่จะเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชมบรรยากาศที่เพิ่นได้จัดงานครับ ภายในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ธันวานี้นะครับ เพิ่นก็จัดงานใหญ่โตนะครับ เพราะว่า เบิ่งแล้ว เมื่อกี้ก็ผ่านมาเมื่อกี้เนาะครับ ก็ เพิ่นก็กำลังจัด เตรียม สถานที่เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้ามารับชมบรรยากาศอยู่ที่ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับสำหรับอาทิตย์เอ่อวันที่แล้วครับ ก็ได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามกลางวันนะครับ แต่ มื้อนี้ก็จะเป็น วันเสาร์นะครับ ก็อยากให้พี่น้องมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็ พี่น้องเพิ่นก็ได้สวม สวมใส่ชุดไทยนะครับ ก็เข้ากับบรรยากาศภายในวัดชัยวัฒนารามนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไทยนะครับ พี่น้องอนุรักษ์ ประเพณี แล้วก็สืบสานชุดไทย และเพิ่นใส่ชุดไทยครับ ก็โอ้สุดยอดเลยครับงดงามหลายนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศของพี่น้องครับ ที่เพิ่นได้มาเที่ยวชมบรรยากาศค่ำคืนครับ ก็จะเป็นเสียงบรรยากาศของดนตรีไทยครับ ก็จะมี น้องๆที่ว่าเพิ่นได้มา ทำการแสดงอยู่ บริเวณทางเข้าวัดชัยวัฒนารามนะครับ หม้องนี้ครับก็จะเป็นป้ายบ่งบอกประวัติ ของเจดีย์ครับ น่าจะเป็น เจดีย์บรรจุอัฐิของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือว่าเจ้าฟ้ากุ้งนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ตรงนี้นะครับ ตามเพิ่นตามที่ว่าเพิ่น ได้สันนิษฐานไว้นะครับ ก็จะเป็นป้ายบ่งบอกครับ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรครับก็จะเป็นคนรักเก่าของ เจ้าฟ้าสังวาลนะครับ ก็ จะมีเจ้าฟ้าสังวาลก็ได้ไปรำถวายต่อหน้า สมเด็จพระเจ้า บรมโกศครับ ก็จะเป็นที่สะดุดตาของ พ่อของ เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้าสังวาลครับก็เป็นที่ถูกตาของ พ่อของเจ้าฟ้ากุ้งครับ ก็ ก็ ก็เลยมาเป็นพระสนม ใน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ แล้วก็พระองค์เจ้าฟ้าสังวาลกับเจ้าฟ้าเจ้าฟ้ากุ้งก็ ถูกฟ้องนะครับว่าทำผิดจารีตประเพณีนะครับ ก็ เลย ถูกโทษนะครับ ถูกโทษแล้วก็ถูกโบยนะครับ จนเสียชีวิตนะครับ เลยนำพระศพมาฝังไว้ภายในวัดไชยวัฒนารามนะครับ แล้วก็วัดไชยวัฒนารามนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญ เอ่อหลาย หลายครั้งนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ ถวายพระเพลิงหลาย หลายพระองค์ครับ ก็จะเป็นเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์นะครับ ก็จะเป็นสถานที่สำคัญในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศยามกลางวันนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ก็จะเป็นค่ำคืนของวันเสาร์นะครับ หลังจากที่เลิกจากงานมาครับ ก็มาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ก็จะเป็นครั้งแรกเนาะครับ ที่ได้เข้ามาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ อยุธยานะครับ อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับ ก็ จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ พี่น้องก็จะเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนครับ ที่ กำลังทยอยเดินทางมาเที่ยวชม อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามครับ ค่าบัตรเข้าชมครับสำหรับคนไทยนะครับ อยู่ที่ท่านละสิบบาทนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางกลับนะครับพี่น้อง ขอบคุณ พี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ wan khukhan ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ อยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับ ก็ขอบขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชม wan khukhan เลยมานะครับ สำหรับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็ ขอลาพี่น้องพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอให้พี่น้องรับชมแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ แล้วก็ ขอบคุณกำลังใจนะครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ก็ลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ป้าป้าเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นก็ดีใจเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ขายของได้เนาะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมหลายเนาะครับ ไว้โอกาสหน้ามาเที่ยวชมใหม่เด้อป้าเด้อ ไปก่อนครับผม